เราฝึกกันอย่างนั้นอยู่หลายวันจนกระทั่งวันหนึ่งพันโทกาบแก้วอดรนทนไม่ได้จึงถามขึ้นกลางสนามฝึกหน้ากองพันในตอนพักว่า นายครูมีกองเกียรติยศไว้ทำไมกัน เอาผู้พันไม่ได้ตกลงกับฝรั่งเขาเหรอครับเขาสั่นหัวเปล่าเขาจะฝึกอะไรผมก็ปล่อยตามใจผมก็ไม่รู้เหมือนกันแฮะถามเขาดูหน่อยซิพอผมถามหัวหน้าทีมก็ให้คำตอบว่า เราฝึกเพราะนายพลทักเกอร์จะมาตรวจเยี่ยมเร็วๆนี้ ผู้พันลาวเกาหัวแกลก ภาคอื่นๆเขาเตรียมโชว์ทีมปืนใหญ่กระโดดร่มซุ่มโจมตีวางระเบิดแม้กระทั่งแสดงการแข่งขันแม่นปืนนะทหารของคุณทำได้หมดทั้งนั้นนี่ไอโอลี่ว่าแล้วทำไมไม่แสดงสักอย่างเล่าไม่อยากให้ซ้ำคนอื่นอีกอย่างมันเป็นผลดีทางจิตวิทยายังไงกันทำให้ชาวเมืองขวัญดีที่เห็นเราฝึกกองเกียรติยศสวยๆไว้ฉลองชัยยังไงเล่าหัวหน้าทีมตอบพลางยิ้มแป้น ทำงานกับทีมใหม่นี่ดูท่าจะเหนื่อยกว่าอยู่ในป่าซะอีกเพราะเป็นล่ามคนเดียววิทยาก็โดนย้ายไปสวรรณเขตเสียแล้วเพราะทางโน้นขาดคนผมต้องตะโกนบอกทหารทั้งกองพันซึ่งแปลขบวนยาวเหยียดแล้ววิ่งไปมาเหนื่อยจนลิ้นห้อยพอเย็นเลิกงานแทบหมดกระจิตกระใจจะไปไหนนอกจากให้ที่ร้านนวดให้บางก็ค่อยยังชั่วหน่อย พอตี 5เธอต้องมาปลุกผมล้างหน้าหาของกินเพื่อแหกขี้ตาไปทำงานตั้งแต่6 โมงเช้าทุกวันนอกจากวันไหนรุ่งขึ้นหยุดผมจึงมีโอกาสหลบไปนอนที่ร้านคำหอมเพราะตื่นสายได้หนักทั้งงานหลวงงานราษฎร์เล่นเอาผมตัวเบาไปตั้งพะเลอ หลังจากนายพลทักเกอร์กับคณะมาเยี่ยมเราแล้วเราก็ได้รับคำชมเชยเป็นอย่างดีการฝึกก็เพลาลงทำให้ผมรู้ว่าพวกฝรั่งนี่ก็ทำงานแบบผักชีโรยหน้าเป็นเหมือนกัน วันหนึ่งขณะกำลังนั่งกินเหล้ากับคุณนิวัฒน์ใน day room จำหลัดพาชายหนุ่มรูปร่างหน้าตาท่าทางยังกับอเล็กคอร์ดดาราหนังหน้าใหม่มาจากสนามบินเห็นผมเข้าเขาก็ถอดหมวกออกแล้วยกมือไหว้ สวัสดีพี่ธนามาอยู่ที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ ผมนึกไม่ออกเลยว่าเคยรู้จักเขาที่ไหนมาก่อนแต่ก็ร้องบอกไปว่าหลายเดือนแล้วมาจากไหนแล้วเนี่ยภูตีนเป็ดครับตอนนี้ผมได้พักพี่ทองใสล่ะผมถามเพราะบุคคลผู้นี้มาจากกรุงเทพพร้อมกับผมและได้ข่าวว่าไปประจำอยู่ที่ภูตีนเป็ดนั่นแกย้ายไปประจำโรงหมอสักอาทิตย์หนึ่งเห็นจะได้แล้วนิวัฒน์เป็นคนบอกชายผู้นั้นเห็นผมยังงงอยู่คงรู้ท่าจึงพูดว่า ผมชื่อพินโยน้องพี่สุภานักเรียนรุ่นเดียวกับพี่ไงครับ นึกออกเดี๋ยวนี้เองว่ามันตั้ง 4-5 ปีมาแล้วตอนนั้นหมอนี่ยังเป็นเด็กอยู่เจอกันอีกทีเป็นหนุ่มใหญ่เลยจำไม่ได้ผมชวนเขาดื่มแล้วซักว่ามาเป็นล่ามนานหรือยังปีกว่าแล้วครับไม่เคยเจอกันเลยผมอยู่ทางเหนือครับเพราะทีมแตกเลยย้ายมานี่โดนเข้าเหมือนกันเหรอเข้าพยักหน้าครับย้ายมาพร้อมกัน3อีก2ไปเปลี่ยนพี่ที่บ้านมาไงครับ หนีเสือปะตะเคผมนึกในใจแต่ปากก็ถามทางเหนือเป็นไงมั่งหนักทุกด้านเลยครับถ้าเข้าฤดูฝนก็ยังชั่วหน่อยมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องรบเกี่ยวมากทีเดียวครับพี่ดินมันอ่อนเคลื่อนย้ายอาวุธหนักลำบากยังจะมีปัญหาเรื่องเสบียงอีกแถมหน้าฝนเครื่องบินเราช่วยโจมตีสนับสนุนไม่ค่อยได้ด้วยจำหลัดพูดมั่ง สองคนนี้รู้เหตุการณ์ในลาวและประมาณสถานการณ์ได้ดีกว่าเอาทหารลาวทหารอเมริกันมารวมกันซะอีกผมคิดคนเป็นล่ามนานๆก็อย่างนี้แหละครับ นิวัฒน์ จ่าแม่บ้านชื่อจอร์จซึ่งทำหน้าที่ดูแลทั่วไปในที่พักโผล่หน้ามาเรียกที่ประตู ขอแนวต้องการพบ คุณนิวัฒน์หายไปพักหนึ่งก็ทำหน้าเมื่อยกลับมาแล้วเอ่ย ไม่คุณธนาก็จำหลัดต้องไปแทนพินโยที่ภูตีนเป็ดละ จำหลัดสิผมรีบแนะคุณไม่เคยเข้าป่าเลยนี่พรุ่งนี้ผมจะแต่งงานบ้ากับใครชื่อวิภาสาวฝั่งโน้น ผมถอนใจดังปูดพอจะสบายเข้าหน่อยต้องไปนอนป่าซะอีกหันไปถามนิวัฒน์คนอื่นล่ะครับทวัฒน์ก็ได้เขาลูกเมียมาอยู่ฝั่งโน้นเลยทำงานเช้ามาเย็นกลับหมอสบายกว่าเพื่อนเลยสิผมชักยัวฝรั่งเขาไม่รู้เหรอครับฉลาดชิบหายเลยจำหลัดบอกยังไงกันหายตัวมาป้อนทอสอเคอร์เนลนะสิแล้วคนอื่นไม่มีอีกเหรอครับผมหันไปถามนิวัฒน์เรากำลังขาดคนที่บ้านนี่มีผมจำหลัดประจำสนามบินพี่สายยุโรงหมอพี่สมสอนปืนใหญ่ทวัฒน์มาก็แก๊กที่หน่วยแพทย์ประเดี๋ยวประดาวก็แวบทุกวันมีคุณคนเดียวที่พอไปได้ พรุ่งนี้ผมต้องฝึกซุ่มโจมตีนะครับผมหาทางเลี่ยงอีกเอาพี่สมมาแทนก่อนแล้วปืนใหญ่เขาล่ะครับผู้กองศรีเมืองพูดฝรั่งเศสกับร้อยโทเนลสันได้ ผมถอนหายใจสองปูดเลยทีนี้ว่าหมดท่าเข้าจริงๆจึงถามพินโยว่าจะไปกี่วันล่ะ7ครับจะให้ผมไปเมื่อไหร่ผมหันมาถามนิวัฒน์แคปเทนโจนเขาวิทยุมาขอให้ไปเดี๋ยวนี้เลยขอเวลาสักชั่วโมงได้ไหมผมถ่วงเวลาไว้ได้จำหลัดอาสาคุณจะทำยังไงนิวัฒน์ชักทึ่งก็ส่งมันไปทางอื่นสักเที่ยวหนึ่งก่อนสิแล้วก็หันมาบอกผม2 ชั่วโมงยังได้เลยผมวางแก้วแล้วหันไปทางบาร์ที่ลานเรียกยางมาแทนทีสิบอกมันว่าขอลาไปธุระที่ไหนสักแห่งก็แล้วกัน แล้วผมก็เดินตัวเบาหวิวไปขึ้นเครื่องบินในตอนเย็นเพราะมัวเบิกล่วงหน้าจากที่ลานซะให้คุ้มกับที่ต้องจากกันหลายวันภูตีนเป็ดมันก็ไอ้เขาสูงๆโดดๆลูกหนึ่งลักษณะเหมือนตีนเป็ดตัดขาตั้งไว้ข้างเดียวอย่างนั้นแหละครับมีสันเขาลาดลงไป3ทางชันพอดูข้างบนเป็นที่ราบกว้างราวครึ่งกิโลตั้งกองพันปืนใหญ่มีคนประมาณ300คนเท่านั้นเมื่อไปถึงที่นั่นก็มืดพอดีมองเห็นไฟวอมแวม ผมเดินไปที่เต็นท์ทหารอเมริกันที่อยู่ริมเชิงเขาด้านหนึ่งที่เต็นท์มีมุ้งผ้าโปร่งคลุมอยู่โดยรอบมีฝรั่งอยู่ข้างใน3คน ร้อยเอกโจรเป็นคนรูปหล่อท่าทางร่าเริงลุกขึ้นทักทายผมอย่างดีใจทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ฮัลโหลเด้อลือคงชื่อธนายินดีที่ได้รู้จักมารู้จักพวกเรามาผมยิ้มและสัมผัสมือกับเขาพลางทักเจ้าฮุกกรณีส่วนอีกคนง่วนอยู่กับวิทยุไม่เคยเห็นหน้าค่าตาจึงทำเฉยเสียหัวหน้าทีมรีบแนะนำนี่สตีฟบิกกี้พนักงานวิทยุ เขาพงกหัวให้ผมนิดหนึ่งแล้วหันกลับไปทำงานอย่างตั้งอกตั้งใจ บิ๊กกี้เป็นอเมริกันรัสเซียนโจรบอกเรากำลังดักฟังที่ปรึกษาฝ่ายโน้นมันพูดกันได้ความว่าไงมั่งครับช่างมันเถอะหรือกินอะไรมาหรือยังกำลังหิวเชียวครับเดี๋ยวอัวทำให้กินเอง หัวหน้าทีมว่าแล้วก็ขมีขมันออกไปที่ครัวข้างเต็นท์นั่นเองครู่เดียวก็มีเสียงทอดดังฉ่าในกระทะเจ้าฮุกกรณีเอ่ยขึ้น อยู่ทีมนี้สบายมากเว้ยทำไมหัวหน้าทีมชอบทำกับข้าวพวกเราไม่ต้องแสดงเลยก็ดีสิแล้วอัวต้องเสียเงินไหม No ของ PX จะเอาอะไรก็ไม่ต้องเสียเฮ้ยยังไงกันพวกเราเฉลี่ยออกให้นะสิ ผมคุยกับฮุกกรณีอยู่ครู่หนึ่งโจรก็ตะโกนเรียกมานั่งโต๊ะเลยเถอะนะ ผมเดินไปนั่งที่โต๊ะกินข้าวหน้าเต็นท์โจรซึ่งผูกผ้ากันเปื้อนท่าทางทะมัดทะแมงก็ยกจานทีโบนสเต็กร้อนๆมาเสิร์ฟพร้อมกับวางเนยและขนมปังส้อมกับมีดให้เรียบร้อยเหมือนเชฟตามภัตตาคารชั้นดี พรุ่งนี้อยากกินอะไรบอกนะโจรพูดพลางส่งผ้าเช็ดมือให้ขอบคุณครับผู้กองทำอะไรผมก็กินได้ทั้งนั้นแหละ เขาส่งเบียร์ที่เปิดแล้วให้กระป๋องหนึ่งผมรับมาดื่มตอนเช้าแฮมกับไข่ดาวนะครับกลางวันล่ะโจรงัดสมุดพกเล็กๆมาจดเขาผัดเป็นไงครับแบบไหนโอ้ผัดได้เป็น10อย่างเอาที่ผู้กองถนัดก็แล้วกันงั้นผัดอเมริกันครับขอบคุณครับเย็นล่ะฟิเลมิยองดีไหมครับผมแกล้งประชดโดยคิดว่าอาหารดีๆและแพงอย่างนี้เขาคงไม่มีปัญญาหามาให้แต่พี่แกกลับจดยิกๆแล้วพูดอย่างยิ้มแย้มได้เลือดที่คอสูงเหมือนกันนะมีไวน์ด้วยก็เลี่ยมเลยผมกดหนักเข้าไปอีกผมเทไปเรามีทุกชนิดอย่าล้อเล่นนะผู้กองมีทั้งขาวและแดงสำหรับกินกับเนื้อกับปลาทุกชนิดแชมเปญยังมี เล่นกับหมอนี่ยากแฮะผมคิดลองกินสเต็กดูก็อร่อยเหมือนภัตตาคารชั้นดีแสดงว่าฝีมือไม่ใช่เบาผมจึงชวนคุยเมื่อเห็นเขาถือกระป๋องเบียร์แล้วทรุดตัวนั่งตรงข้าม ผู้กองทำอาหารเป็นมานานหรือยังครับเขาพยักหน้าหัวเคยเป็นกุ๊กร้านอาหารของพ่อมาก่อนเป็นทหารมีหน้าถึงได้อร่อยอย่างนี้โจรยิ้มแป้นหรือดีกว่าลูกน้องอัวเป็นกองทำไมล่ะครับอัวทำให้มันกินเป็นเดือนไม่มีใครชมสักทีพูดจบเขาก็ยกเบียร์ขึ้นดื่มทีนี้ผมต้องทำอะไรบ้างผมเปลี่ยนเรื่องคุยเราเลิกฝึกแล้วไม่ต้องทำสักอย่างเอาแล้วเรียกผมมาทำไมให้เจ้านายเขานึกว่าเราไม่ได้อยู่ว่างนะเซแล้วกัน หรืออย่าเอ็ดไปโอ้ให้ overtime เต็มที่เลย <laughs> ผมหัวเราะเราพูดงั้นอยู่นานเท่าไหร่ก็ได้ครับอีก7 วันทีมนี้จะถอนแล้วเป็นงั้นไปเจ้านายบอกว่าหน้าฝนหมดความจำเป็นแล้วผู้กองย้ายไปไหนครับทำไมล่ะผมอยากไปอยู่ด้วยโอ้ยยังไม่รู้เหมือนกันว่าเขาให้ไปไหนก็ไปสตีลบิกกี้โผล่หน้ามาเรียกผู้กองครับอะไรเขาหันไปทางนั้นพวกมันรู้ว่าเราฝังระเบิดไว้รอบที่พักมันรู้ได้ยังไงมันแอบซุ่มดูเลยเห็นหมดงั้นเหรอเขายังบอกว่าเห็นทหารนิโกรคนหนึ่งขุดดินแยงๆแล้วไงพวกมันโผล่มาเจอต่างคนต่างเผ่นกลับคนละทางหัวหน้าทีมพยักหน้าช้าๆคงเป็นบิ๊กโจใครครับผมถามเมื่อสตีลบิกกี้ผุบเข้าไปแล้วเมื่ออาทิตย์ก่อนเขามาแทนอัว3 วันระเบิดเรายังอยู่หรือเปล่าใช้จุดชนวนด้วยไฟฟ้าสวิตช์ติดบนหัวนอนเราทุกคนยังอยู่แน่ ผมจิ้มเนื้อชิ้นสุดท้ายเข้าปากแล้วตบตามหลังด้วยเบียร์ร้อยเอกโจรก็ส่งกระป๋องใหม่ให้แล้วเอ่ยพรุ่งนี้ช่วยพูดกับผู้พันเราให้ดีๆหน่อยนะเรื่องอะไรครับที่เราจะถอนตัวนี่แหละว่ายังไงล่ะครับอย่าให้เขาเข้าใจผิดคิดว่าเราทอดทิ้งบอกได้ไหมว่าเราจะกลับมาอีกไม่ต้องไปบอกไม่ต้องสัญญาอะไรทั้งนั้นเผื่อเขาไม่ยอมให้เราไปแล้วนั่นแหละปัญหาสำคัญ เย็นวันรุ่งขึ้นเราจึงเชิญพันตรีศิลป์ผู้บังคับกองพันมาดื่มกินกันผมถือโอกาสเจรจาพอรู้เรื่องเข้าเขาก็เอ่ยขึ้นทันที ถอนไปก็ไม่เป็นไรขอในหมอฮุกไว้คนหนึ่งก็แล้วกัน ร้อยเอกโจรนิ่งอึ้งไปครู่จึงตอบ เราต้องไปด้วยกันทั้งทีมครับทหารเจ็บป่วยกันมากจะทำยังไงหาคนมาฝึกเป็นเสนารักษ์ก็แล้วกันหัวหน้าทีมหาทางออกอย่างงามพันตรีสินถอนใจยาวแล้วพูด มีหมอไม่มียาก็แย่ผมจะให้ไว้ทั้งหมดแล้วเพิ่มไว้ให้อีกภายหลัง เราใช้เวลาที่เหลือฝึกทหารที่เลือกแล้วว่าฉลาดเฉลียวจนใช้การได้พอครบกำหนดก็ร่ำลาขนของขึ้นเฮลิคอปเตอร์กลับปากซัน พอถึงบ้านพักหัวหน้าทีมก็แยกไปรายงานตัวส่วนผมเดินเข้า day room พบคุณนิวัฒน์กำลังกินเหล้าอยู่กับพินโยเขาเอ่ยขึ้นทันทีที่เห็นผม พี่ถูกย้ายไปโพนฮงกับผมแล้วนะทำไมงั้นล่ะคุณโดนเบี้ยวนะสินิวัฒน์บอกยังไงกันผมทรุดตัวนั่งเก้าอี้ข้างๆ Colonel เอเวอเรสต์มาแทนแซดเลอร์ไม่ทันรู้เรื่องไอ้มอนโกเมอรี่เอาคำสั่งให้ก็หลับตาเซ็นไปย้ายก็ได้จะเป็นไรไปแต่ทีม FTT 38เขาว่าหัวหน้าแย่มากนะครับพินโยเอ่ยแค่ไหนกันมันส่งล่ามกลับไป4คนแล้วครับพี่เรื่องอะไรเขาว่ามันจู้จี้ล่ามคนไหนทำไม่ถูกใจหน่อยมันไล่ออกเลย ผมชักหนักใจแต่ไม่พูดว่าอะไรที่จริงคุณไม่โดนย้ายหรอกนิวัฒน์พูดทวัฒน์กับพินโยต่างหากเอาแล้วไงถึงเป็นผมก็ทวัฒน์เขาจูงเมียอุ้มลูกมาขอเปลี่ยนกับไอ้มอนโกเมอรี่ทอสอ Colonel เลยเปลี่ยนชื่อคุณไปแทนไงทำงี้ใช้ได้เหรอผมชักยัวไหนๆมาทั้งทีก็ไปให้ทั่วลาวเลยพี่พินโยบอกผมพยักหน้า ก็ดีเหมือนกัน ผมพบทวัฒน์ในวันรุ่งขึ้นก็อดต่อว่าไม่ได้แต่เขากลับตอบมาช่วยผมทีละนะถ้าผมโดนย้ายผมลาออกดีกว่าโดนไล่ออกที่โน่นน่ะแล้วผมล่ะคุณไม่คิดมั้งเหรอว่าจะถูกเขามั่งประวัติคุณทำงานเด่นที่สุดเขาคงไม่ไล่ออกง่ายๆหรอก คนอย่างนี้ก็มีด้วยแต่เห็นหมอหน้าจ่อยผมก็นึกสงสารแต่กิเลสก็ยังมีจึงอดพูดไม่ได้ คุณไม่นึกถึงหัวอกคนอื่นมั่งเมียผมก็มีฝั่งนี้สองเข้าไปแล้วหล่ออย่างคุณหายสักเท่าไหร่ก็ได้นะ โดนยาหอมขนาดนี้เข้าเลยพูดไม่ออกผมจึงใช้เวลาที่เหลือเพียง2วันซึ่งตรงกับเสาร์อาทิตย์ล่ำลาที่ลานและคำหอมเสียไม่เป็นอันได้หลับได้นอนโผเพขึ้นเครื่องบินแทบไปไม่ไหวกันเลยทีเดียวคำหอมตามมาส่งเพราะหลวมตัวบอกเธอไปว่าโดนย้าย พี่ไม่ไปได้ไหมคะทำอย่างนั้นไม่ได้สิจ๊ะเป็นไงคะเขาก็ไล่ออกเอานะสิไล่ออกก็ไปอยู่กับคำหอมก็ได้พี่เกาะเมียกินไม่เป็นแล้วเมื่อไหร่จะกลับมาหาคำหอมคะ ไม่รู้จะตอบยังไงก็เลยบอกว่าสักวันหนึ่งเมื่อเลิกรบกันแล้ว เธอมองผมด้วยสายตาละห้อยน่าสงสารคำหอมจะคอยพี่ทุกลมหายใจ